กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ สงครามรัสเซียยูเครนนะครับนับวันนี้ก็รู้สึกว่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ล่าสุดนะครับก็มีการทำเขื่อนในเคอร์ซอนแตกด้วยนะครับเขื่อนนี้เนี่ยเคยมีการพูดถึงกันหลายเดือนก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ มีนายพลโลกาวินาศของรัสเซียเนี่ยได้รับการแต่งตั้งนะที่เข้าไปสู้รบกันแถวๆเคอร์ซอนเนี่ยนะครับก็คาดการอยู่นะครับว่ามีหวังมีสิทธิ์มีโอกาสนะครับที่เขื่อนที่กั้นแม่น้ำดนิเปอร์เนี่ยอาจจะแตกได้นะครับตอนนั้นก็มีการสั่งอพยพผู้คนเนี่ยนะออกจากจุดนี้นะครับและในที่สุดนะครับสงครามรัสเซียยูเครนเนื่องจากมันเป็นเขาเรียกว่าสงครามแบบเต็มรูปแบบแล้วนะ full scale war ในที่สุดนะครับก็เขื่อนแตกถามว่าใครทำเขื่อนแตกนะครับก็ไม่มีใครยอมรับนะ ต่างฝ่ายต่างก็อ้างว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะนะเป้าหมายคือจงใจระเบิดเขื่อนนะทางด้านยูเครนอ้างว่ารัสเซียเนี่ยจงใจที่จะระเบิดเขื่อนเพื่อจะตัดนะเส้นทางการลำเลียงนะของทางยูเครนนะที่จะข้ามแม่น้ำดนิเปอร์เนี่ยนะครับเข้ามาในฝั่งควบคุมของรัสเซียนะเพราะว่าทางยูเครนในหลายวันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเขาเรียกว่าตีโต้คืนนะลุกคืบนะจะเอาดินแดนคืนนั่นแหละนะครับส่วนทางรัสเซียก็อ้างว่านะทางยูเครนเป็นคนวางระเบิดเขื่อนนะโจมตีถล่มเขื่อนนี่แหละนะก็คือยิงขีปนาวุธหรือว่าระเบิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อระเบิดเขื่อน เพื่อต้องการเบี่ยงเบนความสนใจนะเพราะว่าการลุกคืบการตีโต้กลับของยูเครนในภูมิภาคอื่นๆทางตอนเหนือเนี่ยมันไม่สำเร็จ ก็เลยเบี่ยงเบนประเด็นนะก็วางระเบิดนะยิงจรวดหรืออะไรเนี่ยใส่เขื่อนแตกซะนะครับเพราะฉะนั้นก็โยนกันไปโยนกันมานั่นแหละพูดง่ายๆนะครับเพราะว่า มัน เอ่อเป็นเรื่องที่เสียหายต่อพลเรือนน่ะนะถ้าเกิดใครยอมรับก็แปลว่ามัน ไปคาบเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมสงครามนะซึ่งในการสู้รบอ่ะเขาไม่ให้ทำลายพวกไอ้โครงสร้างซึ่งจะส่งผลกระทบต่อพลเรือนที่ร้ายแรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นโยนไปโยนกันมานะครับเขื่อนที่ชื่อว่านะโนวานะคาคอฟกานะครับนะก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะใครเป็นคนระเบิดเขื่อนนี้กันแน่นะรัสเซียเป็นคนวางระเบิดเองนะเพื่อจะตัดเส้นทางลำเลียงของทางยูเครนหรือทางยูเครนเป็นคนระเบิดเองนะเพื่อต้องการเบี่ยงเบนประเด็นความสนใจหรือนะทางรัสเซียอ้างอีกว่า เพราะยูเครนต้องการจะตัดการส่งน้ำจืดนะเข้าสู่แหลมไครเมียนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มองเห็นเนี่ยนะแล้วค่อนข้างชัดเจนนะครับในมุมมองส่วนตัวผมนะ หลังจากที่เขื่อนถูกระเบิดแล้วเนี่ยเพราะว่าทางการรัสเซียก็เคยคาดการณ์มาแล้วว่าในสุดเขื่อนเนี่ยจะถูกระเบิดนะเมื่อหลายเดือนที่แล้วจึงมีการย้ายชาวเคอร์ซอนส่วนหนึ่งนะที่สมัครใจนะครับข้ามแม่น้ำเดนิเปอร์มาทางนี้นะเพื่อย้ายเข้าไปในรัสเซีย ก็คงคาดการณ์แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขื่อนนี้ก็คงจะพังเสียหายแล้วก็น่าจะเกิดอุทกภัยเช่นนี้รวมถึง อาจจะมีการลุกคืบจากทางด้านยูเครนนะเพื่อเป้าหมายนะในการเข้าสู่ทางภาคใต้นั่นเองนะครับนึกภาพไหมครับเพราะฉะนั้น การระเบิดของเขื่อนนี้จึงไม่ได้เหนือการคาดการณ์นะของทางรัสเซียนะครับว่าจะเกิดขึ้นนะเขาจึงมีการเตรียมนะเส้นแนวป้องกันมีการอพยพชาวเคอร์ซอนเนี่ยให้เขาอยู่รัสเซียนะตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับนะแล้วที่สังเกตอีกประการนึงก็คือไอ้เขื่อนที่ระเบิดเนี่ย นะครับถ้าเป็นรัสเซียระเบิดนะนี่ตั้งข้อสังเกตกันนะ รับรองว่าสหรัฐนี่ต้องออกมาบอกก่อนเพื่อนเลยนะครับแต่คราวนี้สหรัฐครึ่งๆกลางๆสิก็ไม่บอกว่าใครระเบิดเขื่อนเอ๊ยยังไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะลักษณะแบบนี้ เลยทำให้ยิ่งน่าสงสัยนะครับว่าใครระเบิดเขื่อนและเป้าหมายการระเบิดเขื่อนเนี่ยทำไปเพื่ออะไรแต่รู้ว่าเป้าหมายเนี่ยลงมาทางใต้เพื่อไปที่แหลมไครเมียนะครับเพราะฉะนั้นแคว้นเคอร์ซอนเนี่ยในรูปเห็นไหมครับมันจะติดกับแหลมไครเมียนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปเนี่ย นะก็คือแหลมไครเมียนั่นเองก็แปลว่าการลุกคืบการยึดคืนของยูเครนนะต่อรัสเซียเนี่ยเป้าหมายต่อไปก็คือแหลมไครเมีย นะเพราะตอนนี้เขื่อนแตกแล้วพังแล้วนะก็ลงมาเป้าหมายถัดไปทางใต้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ